สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเพจ Facebook เมื่อคืนวันที่ 15 กันยายน 2566 ระบุว่าการแถลงผลการสืบสวนสอบสวนกับการสาวไส้ให้กากิน สองเรื่องนี้มีความหมายใกล้เคียงกันมากจนแทบแยกไม่ออก สาวไส้ให้กากินหมายความว่าการนำความลับของฝ่ายตนไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้เป็นการประจานตนหรือพรรคพวกของตน ส่วนการแถลงผลการสืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องของการแถลงข่าวให้ข้อมูลในการปฏิบัติงานด้านการสืบสวนสอบสวนให้สังคมได้รับรู้เท่าที่จำเป็นและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีไม่เสียความยุติธรรมและไม่กระทบต่อเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคล ซึ่งโดยปกติถ้าอยู่ในชั้นสืบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะให้ข่าวต่อสาธารณะได้ค่อนข้างมาก แต่เมื่อใดเข้าสู่ชั้นสอบสวนมีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นแล้วการให้ข่าวจะถูกจำกัดลงเพราะเป็นการเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม เมื่อมีการสอบสวนใครอยู่ในที่เกิดเหตุบ้างใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรใครให้การอย่างไรวงจรปิดจับภาพอะไรได้บ้างได้อะไรมาเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดี วันละสามเวลาหลังอาหารทนายความฝ่ายผู้ต้องหาคงนั่งยิ้มกริ่มขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจะให้ขอบคุณกันไปถึงไหน กระผมกำลังจะบอกว่ามันเกิดความเสียหายต่อรูปคดีเกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้เสียหาย ปรมาจารย์งานสืบสวนสอบสวนซึ่งเป็นปูชนียบุคคลในงานด้านนี้ตั้งแต่อดีตจะถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งขออ้างอิงพลตำรวจเอกประยูรโกมารกุลณนครซึ่งกระผมได้ติดสอยห้อยตามทำคดีสำคัญสำคัญกับท่านมาแทบจะนับไม่ถ้วน ไม่เคยเลยที่ท่านจะปริปากเอาเรื่องในสำนวนการสอบสวนไปพูดเป็นฉากๆเรื่องนี้เป็นความลับในสำนวนบอกได้เพียงว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด กระผมกลัวนักกลัวหนาว่าจะเอาภาพเหตุการณ์ในวงจรปิดออกมาโชว์แต่ถึงไม่โชว์ถ้ามาพากเป็นฉากๆก็คงจะเห็นภาพคลือๆกัน ด้วยความห่วงใยในงานสอบสวนยุคปัจจุบันพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ